ค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้ได้มาร่วมงาน เอ เอช ซี นะคะ ก็เป็นการเปิดตัวยิ่งใหญ่เลย แล้วก็มีโชว์มากมายเลยค่ะ หนูก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
ส่วน
มีแต่คนผิวดีๆในงาน
อืมส่วนตัวเรามีทริคเคล็ดลับการดูแลสุขภาพผิวอะไรอย่างนี้ไหม
หนูดูแลผิวง่ายมากเลยค่ะ แบบหลังอาบน้ำก็ทาครีมเช้าเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันไหนขี้เกียจก็อาจจะไม่ทาบ้าง พักพักพักผิวค่ะ แล้วก็มีกินอาหารเสริมด้วยนิดหน่อย
อยากอ่าอยากให้ฝากหน่อย เอ ซี ครับ
ค่ะ ก็ฝาก Product ของ เอ เอช ซี ด้วยนะคะ ก็มีหลาย line Product มาก ๆ เลย แล้วก็เป็นนวัตกรรมใหม่ ๆ ด้วยค่ะ ก็ถ้าเกิดใครที่เป็นแฟน เอ เอช ซี อยู่แล้ว เพราะว่าเขามีมายาวนานถึง ยี่สิบห้า ปีก็ต้องรีบช็อปแล้วค่ะ เพราะว่าเพิ่งเปิดตัวแล้วก็เข้าไทยครั้งแรกเลยค่ะ
ของเราตอนนี้
อุ๊ยมายา
ผล ผลงานของเราตอนนี้มีอะไรให้ได้เห็นกันอีกบ้างจ๊ะญดาจ๋า
ค่ะ ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ค่ะ เดือนหน้าจะมีจะออกเพลงค่ะแต่ว่าเป็นเป็นแบบไป
จ้ะ
featuring ค่ะ ต้องรอลุ้นกันว่าไป featuring กับใครค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมีภาพยนตร์
เรียกว่ารันทุกวงการนะครับ
ฮะ
สำหรับเรารันทุกวงการกันนะ
รักวงการ
<laughs>
ใช่แต่หนูงงมากก็แบบทำไมพี่ๆถึงเลือกให้หนูอะไปร้องเพลงด้วย เพราะว่าส่วนมากผลงานเราจะเป็นงานแสดงใช่ไหม
อา อะฮะ
เขาอาจจะเห็นคลิปหนูร้องยายเล่มก็ได้อะเนอะ
อะฮะๆ
อ๋อ
ไม่แต่งานเพลงนี้เราถนัดขนาดไหนนะสำหรับเราเอง ความถนัดด้านนี้
ที่ ก็พอร้องได้ค่ะ แล้วก็เป็นคนชอบร้องเพลงอะไรเงี้ย เวลาออกอีเวนต์ก็แบบจะชอบร้องมาก ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงชวนไป แต่ก็ดีใจค่ะ
อือฮึ
แนวมันเป็นประมาณไหนอะไรยังไงญดา
เป็นแนวแบบ
แนวที่พอจะเราจะ
น่ารักน่ารักค่ะ แล้วก็พี่ที่ชวนไปร้องก็คือเป็นเป็นศิลปินที่หนูรักมาก แล้วก็แบบติดตามผลงานเขามาตลอดค่ะ
อา อะฮะ แต่ยังบอกไม่ได้ใช่ไหมว่า
ยังบอกไม่ได
<chuckles>
้
อะฮะ แต่ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วในการพูดคุยกันหรือทำเพลง
อัดเพลงเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ เหลือถ่ายเอ็ม
อือฮึ
วี
จะได้
พิเศษขนาดไหนคะญดา
อะไรนะคะ
พิเศษขนาดไหน
พิเศษขนาดไหน
ก็พิเศษตรงที่มีหนูไป featuring ค่ะ
เลิศนะตรงเนี้ย <laughs>
มันจะต่างมันจะต่างจากแนวเพลงที่ญดาเคยร้องยังไงบ้าง
ต่างมากค่ะ ใช่ คือเป็นแนวเพลงที่อ่ะมีใบ้ให้ว่าเป็นแนวที่หนูชอบด้วย
อา
แล้วก็ผสมผสานกับแนวใหม่ด้วย ที่เป็นแบบวัยรุ่นชอบฟังกัน เต้นตามได้ด้วยค่ะ
อา อะฮะ กดดันไหม
ฮะ
กดดันไหม แน่นอนแน่นอนเราไปร้องกับัศิลปินที่ชอบด้วย
กดด น กดดันตรงที่เราเป็นนักแสดงเราต้องแบบไปร้องเพลงจริง ๆ จังๆ อย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างกดดัน ไม่รู้ว่าจะออกมาดีหรือเปล่า
อะฮะ แปลว่าต้องซ้อมเยอะพอสมควรไหมครับ?
ก็ซ้อมหนึ่งวันค่ะ
เออ หนึ่ง <chuckles> เธอเลิศนะ
หนึ่งวันแล้วอัดเลย
อะฮะ
แต่เราก็แบบเป็นศิลปินคนหนึ่งนะ
แต่ก็
ศิลปินท่านหนึ่งเหรอ
ใช่
อันนี้คือเราตั้งเองเหรอ เราคิดเอง
แต่ก่อนไงเราก็แบบ
อ๋อเมื่อก่อน เมื่อก่อนเรียกว่านับได้ใช่ไหม
นับได้
ได
อ๋อ้โอเค ก็ยังเคยมีผลงานใช่ไหมคะ เคยเป็น girl group <laughs>
เราก็เคยยืนหนึ่งมาก่อน
เหรอ
<laughs>
ยืนคนเดียวอะสิ
อะฮะ แต่ตอนนี้แล้วผลงานด้านการแสดงล่ะ มันจะแบบให้เห็นอีกไหมญดาสำหรับพวก
จะมีไหมลูก
มีค่ะมีค่ะมีภาพยนตร์
เราเอง อา
มีภาพยนตร์สองเรื่องที่กำลังจะฉายค่ะก็น่าน่าจะต้นปีหน้าหมดเลยค่ะ
แนวคล้าย ๆ กันไหม หรือว่า
ไม่คล้ายเลยแนวแบบใหม่ที่แบบคือตอนนี้หนูพยายามที่จะเลือกรับภาพยนตร์ที่มันเป็นใหม่ๆเพราะว่าติดต่อมาเยอะมากอะค่ะ
อือฮึ
แล้วก็จะมีแนวที่แบบเป็นแนวสยองขวัญแนวหนังผีอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ก็อาจจะแบบเลี่ยงๆใช่ค่ะก็จะเป็นแนวแบบใหม่ที่คนยังไม่เคยได้เห็นไม่ได้ดูกัน
อืม อะฮะ แต่ก็สุดเหมือนเดิม การแสดง
ก็ก็ไม่มีอะไรง่ายสำหรับหนู
อะฮะ
<laughs> ไม่เคยมีบทง่ายมาถึงหนู
อะฮะ
ก็ทุกครั้งเวลาแบบญดารับงานทุกคนจะแบบคาดหวังมากๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ใช่ค่ะตอนนี้ตอนแรกไม่กดดันเลยตอนนี้เริ่มกดดันแล้วค่ะ
เริ่มแล้ว
เริ่มละ
เออ
แต่มันก็ต้องทำผลงานดีขึ้นไปเรื่อย ๆ เรื่อย ๆ เนาะ แฟนคลับก็จับตา
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าสำคัญตรงที่เรื่องบทด้วยค่ะอาจจะต้องเลือกเลือกบทนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบบทบาทไหนที่มันเคยแบบซ้ำมาเยอะๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนเคยเห็นมาเยอะอ่ะก็อยากจะให้เขาแบบได้เห็นอะไรใหม่ๆบ้าง
อืม อือฮึ ก็แปลว่า สอง เรื่องที่รับ คือมันไม่เหมือน รูปแบบมันไม่เหมือนเก่าแบบ
ไม่เหมือนเก่าเลย
อะฮะ
<laughs> แบบใหม่เลยค่ะ
จะได้ชมเมื่อไหร่นะ สอง เรื่องที่จะ
ต้นปีหน้าค่ะ
ต้นปีหน้า แปลว่าถ่ายทำเสร็จ
ถ่ายทำเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ
หมด อืม
รอฉายรอเข้าโรงภาพยนตร์แล้วก็ต้นปีหน้ามีเปิดกล้องละครด้วยค่ะ
ทำไมงานเข้าแบบเยอะ
นี่เลือกรับแล้วนะ
เอ
โอ
๊
้
ย
แสดงว่ามีที่แบบเข้ามาเยอะจริงแต่เราก็เลือกเลยรับเลย
เข้ามาเยอะอ่ะ
มีเหรอลูก
แต่ยังเข้าได้อีกไหม
<laughs> หา
ได้อีกเนาะงาน
ได้อีกค่ะเออ
<laughs>
มีเคล็ดลับ
ไม่เคยปฏิเสธ
อันไหนที่ยังไม่ทำแล้วเราอยากลองทำไหม
มีเคล็ดลับ
อ๋อแนวเพลงนี่แหละค่ะ เพลงเป็นอะไรใหม่ๆอาจจะต้องแบบอาจจะมีเพลงของตัวเองหรือเปล่าอ่า
เนาะ
ถ้ามีเพลงตัวเองก็ฝากพี่ๆสื่อด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ
ได้เลยจ้า
<laughs> ฝากกันตรงนี้เลย
อะฮะ ปังเพราะการแสดงด้วยแล้ว ปังเพราะมูด้วยไหมอะเราเอง
เออ
มูอีกแล้ว
เพราะเราดูอยู่
ด้วยไหม
ด้วยไหมบอกหน่อย
แล้ว
ก็หนูจะมีที่ที่หนึ่งที่หนูรู้สึกว่าแบบไปแล้วไปแล้วแบบเกี่ยวกับการแสดงโดยตรงเกี่ยวกับอาชีพหนูโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือที่บุรีรัมย์ที่เขาพนมรุ้งอย่างเงี้ยค่ะ
อา โอเค เราไปเลย
ใช่
ไปเลย
<laughs> ไปเลยเหรอ
แสดงก็
เคยเคยไปรำถวายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าพอกลับมาแล้วเราก็จะแบบดีขึ้นเรื่อยๆเกี่ยวกับเรื่องงานแสดงอะค่ะ
คือมันมัน
อืม
อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าเดี๋ยวมีเปิดกล้องละครใหม่แฟนๆก็ลุ้นเรื่องคุณแม่
เรียคุณแม่ลินจง
ใช่ไหมเออ
<laughs>
ใช่ไหมยังไงคะ แถลงไขหน่อย
ยังไม่รู้ว่าแบบ
อ่า
ยังยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเห็นแบบแฟนๆเชียร์กันค่อนข้างเยอะ
อืม
ก็ อยู่ที่ผู้จัดละค่ะ
อา
นี่ อยู่ที่ผู้จัดแล้วก็พี่ดิวละค่ะ
<laughs> กดดันอยู่นะ
<laughs> อืม
มันแอบมีหวังอยู่เนาะ
แอบมีหวัง
เราปนิดาต้องช่วยเขาขาย
ชอบปณิดาใช่ไหมคะ ต้องต้องไปบิวผู้จัดกับพี่ดิวแล้วค่ะทุกคน ช่วยกัน
โอเคขอบคุณมากค่ะ ญดา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ